วันนี้แม่จะมาเล่าประสบการณ์ลี้ลับ ที่แม่เจอกับลูกสาวแม่ น้องอีฟเกิดวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ เวลาเที่ยงคืน สิบสาม นาที เหตุการณ์แรกที่เราเจอก็นางอายุประมาณในรูปนี่แหละค่ะ คือแม่พาน้องไปว่ายน้ำนะคะ ที่สระว่ายน้ำแห่งหนึ่ง โดยแม่ก็พาไปปกติค่ะ พาไปเกือบจะทุกวัน ในจังหวะนั้นแม่ก็ได้คุยกับเพื่อนของแม่ และเพื่อนสาวของแม่ก็บอกว่าเฮ้ยสังเกตดิลูกเธอคุยกับใคร พอหันไปมองก็เห็นน้องคุยกับใครไม่รู้ค่ะ อยู่ข้างสระ ก็เลยถามไปว่าน้องอีฟคุยกับใครลูก นางหันหน้ามาแล้วบอกว่า พี่ไม่พูด พี่ไม่ให้พูดนั่นเองนะคะ แม่ก็เลยถามไปอีกว่า คุยกับใครลูก นางบอกว่า พี่เป็นผี พี่บอกให้กระโดดน้ำลงไปเล่นกับพี่ข้างล่าง ซึ่งสระนั้นสูงประมาณสองเมตรกว่าๆค่ะ จากนั้นพ่อของนางก็อุ้มนางกลับบ้านเลยจ้า แล้วก็ไม่ได้เล่นน้ำอีกเกือบปี แต่ตอนนั้นน้องยังพูดไม่รู้เรื่องค่ะ ก็เลยจับใจความได้เท่านี้ก็สยองอยู่นะ เดี๋ยวไปต่อกัน